EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันด่วนไทยโดนแล้วเสียโดรนตัวท็อปหลัก27ล้านเหรียญสหรัฐหรือ800ล้านบาทถูกยิงตกที่ปอยเปตพระเอกมาแล้วT-50ออกโรงถล่มกัมพูชาอย่างแม่นยำทำเอาโกลเด้นอีเกิลไกด์ของเกาหลีใต้ต้องตะลึงด่วนช่วยกันคนละมือแนวหน้าจังหวัดตราดต้องการยางรถยนต์เก่าจำนวนมากบริจาคได้ที่สมาคมกู้ภัยสว่างบุญสไนเปอร์ไทยโชว์ผลงานแล้วสอยทหารเขมรล่วงคาฐานเนิน350ไทยใกล้ที่จะยึดได้แล้วพลปืนคอไม่น้อยหน้าถล่มเขมรเป็นปุ๋ยคาบังเกอร์รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปล่าสุดมีรายงานเข้ามาครับท่านผู้ชมครับด่วนครับคืนนี้เราเสียโดรนตรวจการไป1ลำนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นโดรนตัวท็อปด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เขมรเนี่ยแชร์กันว่อนเน็ตท่านผู้ชมซึ่งย้ำอีกทีนะครับต้องรอการตรวจสอบจากทางฝั่งของกองทัพก่อนนะครับแต่ล่าสุดในเพจของ Army Military Force เนี่ยออกมาบอกกล่าวว่าเป็น Dominator XP หลังจากที่เขมรเองนะครับปล่อยคลิปและภาพนะครับอ้างว่าสอยโดรนตรวจการ Dominator XP ของเราท่านผู้ชมครับซึ่งถูกยิงตกที่ปอยเปตทรงนี้นะครับน่าจะโดนระบบการป้องกันทางอากาศยานแบบประทับบ่าท่านผู้ชมครับเพราะก่อนหน้านั้นเองเนี่ยเห็นเอามาโชว์แล้วรอบหนึ่งครับสำหรับทางฝั่งของเขมรนะครับระบบการป้องกันอากาศยานแบบประทับบ่า QW3 ของจีนเนี่ยท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเล็งใส่ F16 ของเราไปรอบหนึ่งแล้วนะครับครั้งนี้มันเล็งใส่โดรนนะฮะก็ต้องบอกว่าตกเรียบร้อยนะครับที่ปอยเปตใช้คำว่าเสียหายหนักครับเพราะว่าราคาโหดมากลำนี้ตามรายงานนะครับว่าประเทศไทยเราซื้อในวงเงินประมาณ27ล้านเหรียญสหรัฐท่านผู้ชมครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราว800ล้านบาทแต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอการยืนยันกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่เสียหายหนักเลยนะทีนี้เองเนี่ยประมาทไม่ได้แล้วนะครับสำหรับอาวุธที่เขมรมีณปัจจุบันนี้ต้องใช้คำนี้แล้วนะครับนะฮะอาวุธทันสมัยจากจีนเข้ามาเยอะแล้วก็เห็นผลแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงสำหรับเรื่องนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับสำหรับอาวุธจีนอย่าง QW3 เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นอาวุธประทับบ่าเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนะครับปกติแล้วจีนจะไม่ได้ขายให้ใครง่ายๆตัวเนี้ยท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าราคามันค่อนข้างดีขึ้นอยู่กับการดีลและการต่อรองนะครับเพราะว่ามันไม่มีราคาระบุไว้แต่ที่เขาเนี่ยนะครับพูดกันเนี่ยเขาบอกว่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อระบบนะ เดี๋ยวรอดูทางฝั่งของกองทัพออกมาแถลงนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามันเป็นเรื่องจริง800ล้านหายวับไปกับตาแล้วเรียบร้อย1ลำ มาถึงตรงนี้หลายคนลุ้นแล้วนะครับว่า F5 จะโผล่ไหมนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดนี้พระเอกมาแล้วครับ T-50 ของกองทัพไทยขึ้นโจมตีทางอากาศสู่เป้าหมายเขมรเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าแม่นยำจะจับวาง T-50 Golden Eagle หรือว่า FA-50 ท่านผู้ชมครับเป็นเครื่องบินสัญชาติเกาหลีใต้นะครับแม่ก็ต้องบอกว่าของดีเกาหลีใต้มีเพียบท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีที่เราใช้อยู่ GBU เนี่ยท่านผู้ชมก็ของเกาหลีนะก็ต้องบอกว่าเครื่องบิน T-50 นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับเป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นชั้นสูงนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหเอาลงสนามจริงแล้วท่านผู้ชมสำหรับกองทัพไทยนะครับก็ต้องบอกว่าทำเอา Golden Eagle Guide ของเกาหลีใต้นี่ถึงกับตะลึงเลยครับกับความแม่นยำของนักบินไทยสำหรับการขึ้นทดสอบเป้านะครับที่เขมรท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเครื่องบิน T-50 หรือว่า FA-50 เนี่ยนะครับบินครั้งแรกเมื่อปี 2002 นะครับเข้าประจำการในช่วงทศวรรษที่ปี 2000 นะฮะเพื่อยกระดับหลักสูตรการบินรบนะครับของเกาหลีใต้ท่านผู้ชมครับแล้วก็พัฒนารุ่นนะติดอาวุธก็คือ TA-50 สำหรับการฝึกยุทธวิธีการโจมตีเบานะครับก่อนที่จะขยายผลมาสู่ FA-50 ณ ปัจจุบันที่สามารถรองรับอาวุธอย่าง AIM-9 AIGM 65 แล้วก็ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ BGU 12 นะฮะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ติดเรดาร์และอาวุธเนี่ยสมรรถนะสูงได้ซึ่งเขมรก็ได้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เอาใจเกาหลีบ้างนะครับหลังจากที่หลังๆมานี่เอาใจสหรัฐเยอะนะฮะ F-16 ของเรานี่ขึ้นบ่อยนะครับซึ่งการปะทะกันละรอบแรกนี่เป็นของกิเพนโอ้โหต้องบอกว่ารีวิวกันให้ครบแล้วครับอย่างที่ผมบอกหลายคนลุ้นอยู่ว่าคุณปู่ F5 จะได้บินขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแต่งานนี้ขอให้โอป้าได้โชว์ผลงานก่อนท่านผู้ชมครับนะฮะโอป้าก็ทำงานได้อย่าง 100% นะครับกับฐานอย่างปลอดภัยหลังจากที่ไปทดสอบเป้าที่เขมรท่านผู้ชม เรื่องราวต่อมาท่านผู้ชมครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับล่าสุดนี้เองเนี่ยนะฮะทางฝั่งของจังหวัดตราดครับได้มีการขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับในเรื่องของการขอยางรถยนต์จำนวนมากท่านผู้ชมครับ ไปบริจาคได้ที่สมาคมนะครับกู้ภัยสว่างบุญณหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพตราดนะฮะท่านผู้ชมครับไปบริจาคกันได้เลยพี่น้องชาวไทยใครที่มียางรถยนต์เยอะๆนะครับขนลงไปตราดด่วนตอนนี้ ส่วนสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับก็ยังคงมีการปะทะกันอยู่ท่านผู้ชมครับ นะฮะล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าสไนเปอร์สอยทหารกัมพูชาได้อีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นปุ๋ยคาฐานไปแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีใครเอาออกจากฐานด้วย นะฮะเขมรมันไม่เอาไปอยู่แล้วฮะมันก็ปล่อยทิ้งไว้ในฐานตรงนั้นแหละนะฮะและอีกสำคัญเองนะครับ ที่เนิน350ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของกองทัพของเราก็ได้มีการยิงปืนคอนะครับ ทะลุบังเกอร์นะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฐานนะครับนี่บังเกอร์มึงหนามากใช่ไหมนะฮะปืนคอของทหารไทยของเราครับเจาะบังเกอร์ของทางฝั่งเขมรได้ไปอีกหนึ่งฐานท่านผู้ชมครับงานนี้ก็เป็นปุ๋ยคาฐานไปอีกเหมือนกัน เนิน350เนี่ยล่าสุดนี้นะครับบอกว่าใกล้จะจบแล้วว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวดีถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะฮะก็ต้องให้กำลังใจกันต่อเพราะว่าทหารแนวหน้าเนี่ยก็กำลังรบกันอย่างดุเดือดนะครับเพื่อที่จะรักษาอธิปไตยให้กับเรานะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้มันทำให้เขมรในดิ้นพ่านกันไปทั้งประเทศแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับทางฝั่งของฮุนมานีปลุกระดมกันอีกแล้วในเรื่องของชาตินิยมนัดกันออกมานะครับส่องแสงสว่างด้วยแฟลชมือถืออีกแล้วท่านผู้ชมครับช่วงนี้มันนัดกันทำไปทั่วโลกนะ คือมันนัดกันหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็ทำในวันเดียวกันด้วยนะครับล่าสุดนี้นะครับอยู่ที่พนมเปญท่านผู้ชมครับนำทัพมาโดยฮุนมานีนะครับปลุกกระแสชาตินิยมและให้ทั่วโลกรีบมาแทรกแซงนะครับให้ไทยเนี่ยรีบหยุดยิงท่านผู้ชมครับไม่มีทางนะฮะถ้ามึงไม่ย่อยยับนี่ไม่มีทางหยุดยิงอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะเสียไปแล้ว800ล้านเนี่ย ไม่น่าจะหยุดยิงง่ายๆแล้วแหละดูทรงนะฮะมีแต่จะประเคนระเบิดประเคนไข่ให้แหละสำหรับทางฝั่งของเขมรเนี่ยโดยเฉพาะทางฝั่งของปอยเปตนะครับมันต้องมีตึกไหนสักตึกต้องถล่มนะฮะเอาให้ราบสำหรับทางฝั่งของปอยเปตนะซึ่งล่าสุดนี้ก็อย่างเป็นข่าวอย่างที่ทุกท่านทราบมันกลัวจนเอาธงจีนไปปักแล้วนะครับสำหรับปอยเปตเนี่ย ยังไม่จบอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับนะฮะ ล่าสุดเนี่ยในเรื่องของการปะทะเนี่ยน่าจะยืดเยื้อนะครับก็หวังว่ามันจะจบก่อนปีใหม่นะครับแต่ที่สำคัญเองเนี่ยทางฝั่งของผบ.ทบ.ลงพื้นที่แล้ววันนี้ทางฝั่งของสระแก้วน่าจะมีความเคลื่อนไหวอยู่พอสมควร เกี่ยวกับมาตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงรุกและก็เชิงรับก็ตามข่าวกันต่อนะครับเพราะว่าทางฝั่งของกองทัพเขาไม่เปิดเผยนะครับภารกิจอะไรก็ตามที่เป็นของทหารไทยนะครับแต่สามารถเปิดเผยของเขมรได้ท่านผู้ชมครับให้กำลังใจแนวหน้ากันต่อไปนะครับนะฮะอันนี้ก็คือข่าวที่นำมาบอกกล่าวกันล่าสุดนี้ท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับตามข่าวกันต่อนะว่าเรื่องโดรนเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับด้วยตกที่ปอยเปตด้วยจับตาที่ปอยเปตดีๆงานนี้มีถล่มแน่นอนท่านผู้ชมครับนะฮะตามข่าวกันต่อไป EP นี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ